โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวา และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานียะลา สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ